สวัสดีครับคุณยายครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับอ่าวันนี้ครับผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางตัวเลขของคุณยายหนุ่มครับท่านผู้ชมครับ อ่าก็คือโค้งสุดท้ายของคุณยายครับ อ่าเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณยายด้วยกันเนาะครับอ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยายเล่าก็คือแนวทางครับถ้าชอบก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับหรือว่าดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับครับคุณยายครับคุณยายได้ อ่าแนวทางตัวเลขนี่คุณยายฝันตั้งแต่มื้อใดครับผม
ฝันขึ้นแล้วมาล่ะบ่แม่นเมื่อคืนดอกฝันขึ้นแล้วมานี่
ผ่านมาได้สองมื้อแล้ว
เออ
มื้อนี้เข้ามื้อที่สอง
มื้อที่ เออสองก็ขึ้นเมื่อคืนนี้
อ๋อครับครับ
เออ
โอเคครับอ่าแล้วมื้อนี้คุณยายไปไสมาครับ
โอ้ยอันลูกหลานเขาสิเอาไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าอยู่โรงเรียนพวกครูพวกหยังเขา
อ๋อ
เขาก็มาหายายไปแต่เช้าพุ่น ยายก็เลยก็ไปหันล่ะเขาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่ทันได้เลี้ยงกันดอกเขานัดนี่ล่ะ
ครับครับ
เขานัดก่อนเที่ยงอยู่ดอกพวกครูเขาสิมาร่วมกันเขานัดคนเฒ่า
อ๋อ
เออนัดคนเฒ่าไป รดน้ำดำหัวให้ผู้เฒ่า
ครับครับเมื่อกี้ผมโทรไปคุณยายอยู่ที่โรงเรียนเนาะ
เออ อยู่โรงเรียน
อืมเสร็จถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็คุณยายสิไปพุ่นต่อ
ก็สิกลับไปพุ่นตี
อ๋อครับครับ
เออ
โอเคครับเดี๋ยวให้คุณยายเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังก่อนเนาะครับ ครับ
เออ
คุณยายหนุ่มฝันเห็นหยังแน่ครับผม
โอ้ยยายก็ฝันว่าน้องอยู่บ้านเก่านั่น มานอนนำยายเฮี้ยงกัน
ครับ
สองคน สองคืนซ้อนก็เห็นแต่เพิ่นมานอนกับยาย
ครับ
เมื่อคืนนี่ก็วนก็ว่ายายนอนบ่ได้ เราก็มานอนกอดนอนกุ้มแต่กับยายอันน้องสาวผู้อยู่บ้านน่ะ
ครับ
เออยายก็เลยว่าโอ้ย โตมาโดนแล้วโตก็พอกลับบ้านได้แล้วล่ะเฮ้ยเฮาสิไปส่ง แม่ก็เลยวาจั่งซี้
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าบ่เฮาเมื่อเองเฮาก็ได้ดอกเฮามาเองเมื่อเองเฮาก็ เฮาสิเอารถเฮา โทรเอาลูกเฮามาหาเอาเพิ่นว่าจังซี่ผู้น้องสาวนั่น
อืม
บาดเทื่อนี้ก็มันก็ผันยาวแน่อยู่ดอก
ครับ
บาดนี้ยายก็เลยว่า โอ้ยคันว่าซั่นโอ้ยอยู่ทำบุญในกันก่อนเป็นหยังโอ้ยจังเมื่อสงกรานต์ยายว่าจังซี่
ครับ
ให้ผันนั่น ก็มีพระองค์หนึ่งกับเด็กน้อยเพิ่นมา เด็กน้อยมาเห็นยายก็แล่นแล่นกอดคอยายเลยล่ะเคยเห็นยายอยู่
ครับ
เด็กน้อยผีเด็กน้อยตัวนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยยาย
ครับ
ปีใหม่ต่อปีใหม่ไทยปีใหม่ลาวเพิ่นก็เว้าไปล่ะเด็กน้อยนั่นเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยเว้าว่า ยาย อันนี้ เลขงวดนี้มันสิคู่ใดบักเด็กน้อยนั่นว่า
อืม
บักผีเด็กน้อยน่ะ
ครับครับ
เออแปดสองสองเด้อยาย
อืม
เออบักผีเด็กน้อยนั่นว่า
ครับ
บัดนี้บัดบัดผ้าปลาคืนเพิ่นว่า บ่แม่นแปดสองสองดอกเพิ่นว่ามันเก้าสองสองเพิ่นว่า เพราะว่าเลขนี่เขาให้มาวันที่สิบ
อืม
เพิ่นว่าจังสี่ทั้งคู่บ้าน
ครับ
เออ ยายก็จำได้เบิดบ่หลง บ่หลงพ่อเม็ด
อ๋อ ครับครับแล้วแล้วแล้วจั่งใดอีกครับแม่นี่ครับ
เออ บัดนี้เพิ่นว่าว่าจังซี่คันแม่นมันสิเป็นเลขเบิ้ลมันสิเบิ้ลศูนย์ศูนย์เด้อเพิ่นเพิ่นว่าพระนั่น เออ
ครับ
ก็มีเท่านี้ล่ะล่ะ อันครูบาเป็นผู้ตอบนั่น
แปลว่าในรอบนี้นี่เลขที่คุณยายได้ยินเด็กน้อยเว้าคือแปดสองสอง
แปดสองสอง
พระบอกนี่เก้าสองสอง
เออพระก็บอกเก้าสองสอง
แล้วก็
เพิ่นว่าวันที่สิบ นี่เด้สิบวันที่สิบ
ครับวันที่สิบนี่คือ เลขมันสิออกวันที่สิบ
เออเพิ่นว่าเลขสิออกวันที่สิบ
เพิ่น ครับคันออกอ่า สองตัวมันสิออกศูนย์ศูนย์
เออเพิ่นว่าคัน ครูบานั่นบัดสิกลับไปเพิ่นว่าคันคันแม่นเป็นเลขเบิ้ลก็ศูนย์ศูนย์เด้อครูบานั่นวางสิ
อ๋อคันคันเลขเบิ่นสิออกศูนย์ศูนย์
เออ
เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ครับครับเดี๋ยวให้คุณยายเขียนตัวเลขให้นะครับผมไอ้ที่คุณยาย
ยายก็แฮงเขียนหนังสือก็บ่เป็น
ครับ
แนวคนบ่ได้โรงเรียนเนาะ บ่ได้โรงเรียนเขียนได้ซ้ำนี้ก็เอาตัว
ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
เออ
ครับ
นี่ล่ะเลขครูบาว่ามันสิออก
มีหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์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 อีกบ่ครับคุณยาย
เออ กูมันคือหลายแท้
ครับก็เอาตามที่ อ่าเพิ่นบอกในความฝันเนาะ
เออ เออเว้าในความฝันเพิ่น
นี่ครับที่แรกคุณยายเขียนใส่อันนี้ครับ
เออ
แต่คุณยายให้คุณยายเขียนใหม่ครับ คือตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็มีอ่าตัวเลขที่คุณยายได้ยินในความฝันคือประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะมีแปดสองสอง
แม่น
เก้าสองสองครับท่านผู้ชมก็คือเก้าสำหรับเลขเก้ากับกันเลขหกไว้นำแน่เนาะครับ
เออ แม่น
ผมเขยอีสานใต้นี่สิเว้าเป็นประจำครับ
เออ
อ่าว่าเลขหกกับเลขเก้าครับแล้วก็มีหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะคุณยายเนาะครับ
แม่น
แต่เที่ยนี้ อ่ามันมีปริศนาอยู่ในความฝันเนาะคุณยายเนาะแต่อันนี้เขาเว้ากันซื่อๆก็ได้
แม่น เออ
ครับคือ คุณยายเนี่ยฝันเห็นน้องสาว
เห็นน้องสาวมานอน
เพิ่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะ
มีอยู่
ครับเพิ่นมานอนเฮียงกับคุณยาย
มานอนน้ำเอื่อยสองคืนเลย
หรือว่าเลขมันสิออกเลขพี่น้องบ่ครับคุณยาย
การันตีแยกกับเงืดอยู่เดียวนี้
ครับ
นี่สิเป็นเลขพี่น้องบ่แยกคิดอยู่
อืมแต่มันก็มีเลขที่เฮาได้ยินในความฝันอันนี้อันนี้เลขหลักเลยครับ
อืมเด็กได้ยินในความฝันมันเป็นจังซี่
ครับเลขหลักเลย
เลขหลัก
ครับ อ่า หลังจากนั้นก็เห็นพระกับเด็กน้อยมานำกันอีกเนาะคุณยายเนาะ
เออ เด็กน้อยนั่นก็เด็กน้อยผีเคยเห็นนั่นล่ะ
ครับแล้วแล้วพระคุณยายเคยเห็นบ่ครับ
ผีเด็กน้อยน่ะ พระก็ยังอยู่ซุมื้อนี่ผู้พระนั่น
พระนี่คุณยายเคยเห็นอยู่
เห็นพระบ้านพ่อท่องนี่ล่ะซุมื้อนี่
อ๋อครับครับ
เออ
อ่า
เพิ่นมากับผีเด็กน้อยตัวนั้นล่ะ
ครับคุณยายถ้าเป็นเลขพี่น้องนี่คุณยายคิดว่าเป็นเลขหยังครับ
เลขพี่น้อง ยายก็สิว่ามันเป็นแปดเก้าติ
แปดเก้าคุณยายหายไปแล้วเนาะ
เออ
ในในคลิปแรก
เออในคลิปแรกนะ
ครับ
มันมาซ้ำอีกยายก็ว่าแปดเก้า
อืม ครับ
เออ
อืมแล้วพากับเด็กน้อยเลยครับคุณยาย
พากับเด็กน้อย
แปดหนึ่งบ่ครับ
แปดหนึ่งตี
แม่นบ่
อืมแปดหนึ่งมันก็หลายแล้วยายเลยบ่หันลงไป
ที่คุณยายบอกผมเนาะ ครับครับอันนี้เฮาเว้า
มันแปดหนึ่งอีหลี
อันนี้เฮาเว้าสู่อ่า เอฟ ซี เพิ่นฟังเนาะ
เออเออเออ
ครับแต่เลขหลักมีแปดสองสองกับเก้าสองสองครับ
เออ
เด็กบอกเลขก็คือก็คือผีเด็กบอกเลขก็คือแปดสองสอง
อืมแปดสองสอง
พระพระบอกเก้าสองสองกับหนึ่งศูนย์
พระก็บอกว่าซื้อรถลงมาว่าซื้อซื้อขึ้นตัวหนึ่งเก้าสองสองพระว่า
มัน ครับแล้วก็มีหนึ่งศูนย์กับศูนย์ศูนย์เนาะ
เออ แมน
ที่พระบอกครับท่านผู้ชม
เออ
ก็มีมีแค่นี้เนาะคุณยาย
แมนมีแค่นี้
ครับ ครับก็ลองพิจารณาดูครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คืออ่าแนวทางความฝันของคุณยายครับคุณยายก็ เล่าตามเหตุการณ์ทั้งหมดเนาะ
แมน
ครับรอบนี้ก็ผีเด็กก็คือที่เสียชีวิตไปเนาะ
พี่ พี่เด็กเสียชีวิตล่ะ
มากับพระ
กับพระองค์หนึ่งพระมาวานั่นล่ะ
มาบอกเลข ครับ
เออ
แต่ผีเด็กมาคนเดียว
มาคนเดียว
ว่าปกติที่คุณยายเคยเล่าว่าเขาเสียชีวิตมีสามคนเนาะที่ตกน้ำตายเสียชีวิต
แมน เออนี่มาคนเดียว
ครับครับก็โอเคครับคุณยาย ก็ขอให้เลขที่คุณยายพูดให้ลูกหลานได้ฟังเนาะครับก็ขอให้ออกตรงๆครับ
แมน
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับมีแต่ความสุขมีโชคมีลาภกับคุณยายด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะคุณยายเนาะครับ
แมน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์เนาะคุณยายผมก็ขออวยพรให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงครับอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเนาะคุณยายเนาะ
แมน จ้า
ครับแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขครับคุณยาย
เออ
คุณยายอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับ
สาธุเด้อหอดสงกรานต์ แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญเด้อผู้ใดอุปถัมภ์ยายมา ได้ทำบุญทำทานอายุมั่นขวัญยืนให้รวยรวยรวยทุกคนเด้
สาธุครับคุณยายครับ
อมีแต่ความสุขความสุขเด้อล่ะเอ้ย
ครับ